KruMam Kids'
อย่างตัวครูแหม่มเองอะ เป็นเด็ก sensitive เป็นเด็ก sensitive จำความได้จำเรื่องราวต่างๆได้ตั้งแต่ขวบกว่าแล้วก็เป็นเด็กพูดช้าด้วยนะ คือพูดตอนสามขวบน้ำลายไหลจะตลอดเวลาคือมีอาอาการกึ่งพัฒนาการช้าหน่อยๆเนาะตอนเล็กๆก็เลย ก็เลยมันมันแบบโหเฮ้ยเราต้องขอบคุณขอบคุณความล้มเหลวในชีวิตตอนนั้นเลยนะถือเป็นความล้มเหลวในชีวิตในวัยเด็กเนาะ ว่าทำให้เรารู้ชัดลึกลงไปว่า ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไง วัยเด็กเราเป็นยังไง มีพัฒนาการช้าด้านไหนบ้างกล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงนะคะแล้วก็ตาก็มีปัญหาข้างหนึ่ง ก็ได้ผ่าตัดตาตั้งแต่เล็กๆเลย แล้วก็เป็นคนเซนซิทีฟต้องการความรักมากนะคะต้องการความรักมากอยากให้พ่อแม่ดูแลมาก คุณพ่อก็ทำงานคุณแม่ก็จะทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเราเราเหมือนแบบเราขาดอะไรอะแต่ทุกอย่างมีพร้อมนะ เรามีขนมเรามีพี่เลี้ยงเรามีอาหารการกินพร้อมอะแต่เรารู้สึกว่าเราเราขาดเออเราขาดอะไรบางอย่างเราต้องการความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ เมื่อค้นพบตัวเองจนเจอนะคะเมื่อค้นพบตัวเองจนเจอนะ ในช่วงเวลาเหล่านั้นจนถึงอายุ หลังจากจบปริญญาแล้วหลังจากจบมหาลัยไปแล้วเนี่ย เรายังไม่เจอตัวเองเลยนะเรายังค้นค้นพบตัวเองไม่เจอเลยเราเราเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเรามันแย่จังเลยทำไมชีวิตเรามัน มันมีแต่ความล้มเหลวทำไมชีวิตเรามันมีแต่ความเสียใจนะคะ เอ่อมีครั้งหนึ่งที่คิดว่า โลกใบนี้มันแย่มากเลยไม่อยากให้เด็กๆเกิดมาบนโลกใบนี้เลยแต่จริงๆไม่ใช่นะรู้ไหม รู้ไหมว่าเด็กๆเนี่ยแหละเขาจะเกิดมาเปลี่ยนโลกให้เรา โดยที่เราอ่ะ ต้องคอยให้ความรู้ support แล้วก็ให้ แรงบันดาลใจให้ สิ่งแวดล้อมที่ดีเด็กเรียนรู้จากอะไรรู้ไหมคะเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมนะคะเรียนรู้จากการมองเห็นเรียนรู้จากทักษะของร่างกายของเขาอ่ะ เขาเห็นเขาชื่นชอบเขาจะอยากทำอยากลงมือทำแล้วเขาจะถามเรา แล้ว สังเกตนะถ้าอะไรที่ลูกชอบลูกจะแบบโหสนใจมากอยากทำมากแต่อะไรที่เขาไม่ชอบเขาจะทำไงคะเขาจะหนีเขาจะบ่ายเบี่ยงเขาไม่อยากทำเขาไม่อยากอุ้ยนู่นนี่นั่นวิ่งหนีไม่เอาไม่ฟังนะคะเพราะฉะนั้นการกระตุ้นพัฒนาการเด็กอยากให้สมองเขาเปิดรับเนี่ย หนึ่งเด็กต้องรู้สึกชอบ เมื่อรู้สึกชอบปุ๊บสมองอ่ะจะเปิดรับเลย สมองเปิดรับอยากเรียนรู้ สมองด้านนี้ไปปุ๊บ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 เลยนะคะ ถ้าเรื่องร่างกายเก่งนะคะ สมองจะเปิดรับทันทีว่าเวลาทักษะทางด้านกีฬานะคะ การเคลื่อนที่เขาจะปุ๊บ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 มาก แต่ว่าถ้าคณิตศาสตร์ไม่เก่ง เกิดอะไรขึ้นคะ มีความเซ็งในการเรียนรู้ โอ้ยไม่อยากเรียนเลยอ่ะ โอ้ยไม่เอาเลยอ่ะนะคะ โอ้ยไม่ชอบเลย ฟังเรื่องนี้รับไม่ได้เลยค่ะ เนี่ย อันเนี้ยครูแหม่มอ่อนทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ แต่ว่าจะมีทักษะในด้านการฟัง การรับฟัง การพูดคุย การสื่อสารนะคะ แล้วก็ ในการสื่อสารของเราอ่ะ เราจะมีการกระบวนการคิดตลอดเวลาว่า อ๋อ จะยังไงดีนะคะ ถ้าเราพูดไปมันไม่ดี สเต็ปต่อไปมันไม่ดี เราไม่ควรพูด เราก็ไม่พูดนะคะ ถึงในใจอยากรู้สึกอึดอัด อึดอัด อึดอัด อยากพูดก็ตาม ก็ไม่พูดนะคะ อ๋อ